อากาศก็อึมครึมจะบ่ายโมงแล้ว เตรียมปุ๋ยไปหว่านรองพื้น นี่รถผมจอดอยู่นี่ครับ นี่รถเสี่ยคนกับบ้านเพิ่งออกมาเนี่ยอุดมทรัพย์ค้าไม้ อยู่นนทบุรี นี่เสี่ยกับบ้านนี่เนี่ยถ้าไปเรียนไปเนี่ย คนมีกระตังเขาแต่งตัวนี่นะใช่ไหมเสี่ย <laughs> นี่ครับแกไปก่อร่างสร้างตัวอยู่ ลาดประดุกเนาะ ใช่ไหมเสี่ย
ซอยวัดลาดปลาดุก
นี่ครับ คนก็บานเลยครับหน้าก็บาน นี่ครับรถแกรถล่าสุดมีรถ 3-4 คันแล้ววะ โดมิเนเตอร์ ดำเกษตรเหมาะสำหรับ อยู่บ้านเอง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เสี่ย ขออนุญาตรีวิวเด้อ นี่เด้อเขาอื้อละ เสี่ยคนก็บ้านนี่แหละ FC อะไรวะ FC9J แต่นี่175เลยครับ กระบะ5 เมตร 20กระบะดำใช่ไหมเสี่ย กระบะ5 เมตร 20ใช่ไหม5 เมตร 20เนาะ เหมาะเลยครับนี่ครับแกจะต่อมาไว้ วิ่งมันวิ่งข้าวโพดแกนี่ครับ ข้างหลังก็แกก็เตรียมไปปลูก มันเอ้ยปลูกข้าวโพดครับ เตรียมปุ๋ยรองพื้น โอ้อย่างงามโพยเม ผมก็ยังชอบครับผม ป่ะ เป็นไงกระทะชุบเลดแต่งแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องซีเรียสครับรถเขา ไว้เขาไร่เขาสวนครับรถ ตาม ภาษา ไอ้ ไว้ใช้ ในไร่ในสวนเลยครับแต่ว่าก็โอเคครับซ้ำนี่ก็ถือว่าสวย สั่งสีใหม่อย่างงาม นี่ครับแกก็ ไม่แน่โครงการปีหน้าอาจจะแต่งกันได้ก็ไม่แน่ครับสวยดีครับโดมิเนเตอร์ผมก็ชอบฮิโน่นู่นรถผมครับ สวยดีตัวนี้ กำลังมาเลย
บอมแล้วก็เอาไอ้นั่นไปเด้อ เอาหกล้อ เดี๋ยวบอมก็ไปใส่เอาของบอมเลย
ท่อไอเสียทำมาใหม่อีกแหละ ธรรมดา รุ่นก่อนๆจะออกขางนี่ครับอันนี้ออก คล้ายๆ190ก็210นี่ครับนี่แบบนี้ ปรับปรุง สวยดี เขาไล่เขาสวนแก ถังน้ำมันก็200 ลิตรแล้ววะนี่ โอ้ซับนี่ก็พอแล้วครับ นี่ครับแกกำลังไปสวนแล้วครับ ของแท้นี่แหละครับ ผลงานของคนขยันและอดทนครับนี่ครับแกก็เป็น คนบ้านๆแบบบ้านผมแบบผมเนี่ยครับแกก็หมู่มะนาวครับดวงแกได้ด้วย ครับรถแกรถใหม่ครับโดมิเนเตอร์ ดำเกษตรสวยดี คือผมก็ <laughs> รีวิวไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ผมรู้ว่ามันสวยแล้วก็มันเหมาะสำหรับ การเกษตรกับบ้านผมนะครับ นี่ครับอนาคต ใจก็อยากเอารถเจ้าของไปติดดำเหมือนกันแหละแบบนี้ครับมันง่ายครับรถดำรถอะไรโอเคนะครับนี่ครับ ให้ดูวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวสวนอยู่บ้านใช่ครับ รถผมก็จอดแองแมงนี่ครับผมก็จะเตรียมตัว เอาปุ๋ยไปหว่านรองพื้นใส่ข้าวโพดแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงสวยครับอย่าเจ็บอย่าจน ถ้าชอบก็ถูกใจถ้าใช่ก็ติดตามครับไม่มีอะไรมากมายครับ สวัสดีครับ